สบายดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนเด้อ พ่อแม่พี่น้อง
ก็คือตอแหล
เอาตอหนึ่งหนึ่ง ตอตาม FC FC ก็พาตอแหล
คือสตอ
อ้าว ก็สตอนำ FC กันยังวะ
อย่าเว้าจั่งซั้น เขาคือผู้มีพระคุณ
จ้า เข้าใจ ผู้บางคนกับมันก็สตอคือกันน่ะ มันจั่งได้สตอมา พี่น้อง อันน่ะ ข้อยสิมาเว้าอันนั้นเรื่องอิหยังก็คลิปข้อยเว้าอยู่ช่องแม่น้อยแฟมิลี่เนาะ ซุมเจ้าเอ้ย อย่ามายุ่งกับน้ำหอยข้อยอีกแล้ว ข้อยอุกใจแล้ว ข้อยเว้ายามใดแล้วก็ยุ่งแต่กับหอยข้อยนี่น่ะ อันนี้มาอิงอันนั้นรถใหม่เด้อเพียงเด้อ รถใหม่คุณแม่ ให้อิงเนี่ยเถอะ นี่เด้ เบิ่งพี่น้อง เลขลาวออกอัน 18 เอิ้น 318 18 เห็นบ่ เลขรถข้อยนะ มานเด้อ อีเฒ่าข้อยเด้อ เว้าต่อ ซุมมักรำคาญอันนั้น ซุมมักอันนั้นสนใจกับเรื่องหอยข้อยนี่เนาะ ข้อยประกาศอัน จนประกาศ จนประกาศเลยเนาะว่า โอ้ ประกาศได้พี่น้องเอ้ย ประกาศกับประกาศเอาคนเป็นตาสะแตกเด้อ คนบ่เป็นตาสะแตกก็บ่เอาคือกันได้ เพราะว่าข้อยก็มีเฮือนมีซานข้อยอยู่แล้วเนาะ ว่าซั่นซะ ข้อยบ่ได้บ่ไปอยู่เฮือนไผแน่นอน ซั่นก็ ใส่นอ นางอ้นเอ้ย อยากมีผัวขนาดนั้นจนประกาศหา ประกาศอยู่ แต่ประกาศเอาคนดี FC เอ้ย ถ้าคนบ่ดีก็แบบ ก็ไผสิอยากเอาเนาะ ว่าซั่นซะ เอามึงหาดีส่ำใด คันสิย้อนข้อยคืนนั่นนี่บ่ ข้อยก็บ่ดี แต่ข้อยก็อยากได้คนนั้นดี คนทำมาหากินคือกันนี่แหล้ว คนดุหมั่นขยันขันแข็งเนี่ยเนาะ อันนี้ข้อยบ่เว้าเด้อคนอื่นเด้อ ขาดของขนาดนั้นเลยเหรอ บ่ได้อยากเซิงดอก ถามมาเรื่องอยากเซิงก็อยากเซิงอันนั้นนะ ขนาดนั้นเลยบ่ จนประกาศอยากได้ผัว ประกาศให้คนมาทำมาหากินบ่มีแล้วก็แล้วไป ไผสิว่าจนหีคันหีเขียวอยากสีอยากเซิงขนาดนั้น ซั่นข้อยก็เอาแต่หึงเลย ปะมื้อนี้เอามื้ออื่นก็ได้ ตัวคันสิเอาคนบ่เป็นตาสะแตกนะ แม่นละวะ ซุมเจ้า หาอ่านคอมเมนต์ก่อนเด้อ คอมเมนต์ช่องแม่น้อยดอก หอยกับหอยข่อยนะ คันสิว่านะเนาะ พี่น้องเอ้ย ส่วนมากก็สิมีคนเดือดร้อนนำดอก คันเว้าพื้นอัน เว้าเรื่องอันนั้น ผู้บ่าวขึ้นมาบ่ หรือว่าอิหยังสักอย่างนี่แหละ ก็สิหอยคันบ้างแหละ กระแดะบ่ หีเขียวบ่ คันจั่งซั้นจั่งนั้น นู่นนี่นั่นน่ะนะ ก็สู่เดือดร้อนหลายท้อพี่น้องเอ้ย หอยไผหอยมัน ข้อยสิเฮ็ดแนวใดกับมันก็เฮ็ดเถาะ เฒ่าละเนาะ ข้อยก็บ่แม่นเด็กน้อย 14 15 35 ปีแล้ว ข้อยฮู้เบิด อีหยังกะฮู้จักเบิด แต่ว่าคันมีแนวบ่จักกะสิน้อยหนึ่งหั้นนะ กะบอกกันแหละ ซั่นสิมี FC เฮ็ดหยังแหละ อันนี้ข้อยบ่อ่านเด้อ ตัวใดบ่เกี่ยวกับข้อย ข้อยสิอ่านเฉพาะแต่โตเกี่ยวกับข้อยเท่านั้น กับเรื่องนี้เด้อ กับเรื่องเอื้อยเรื่องอ้ายคือกัน มาอยู่มาเซามาหลับมานอนในเฮือนในซานคือกัน กับอยากให้ผ่อนคำเว้า ผ่อนได้ก็ผ่อนเนาะ เพียงเนาะ แต่ข้อยหาเป็นพี่เป็นน้องกัน ข้อยบ่อยากให้เว้า ที่จริงเนาะ ข้อยบ่ได้ต้องการให้ซุเพิ่นไปเช่าหม่องนั่นหม่องนี่เลย ให้เขามาอยู่นี่ ซั่นข้อยสิเฮ็ดห้องนี่ไว้เฮ็ดหยังแหละ ไว้ให้พี่ให้น้องนอน ให้แม่นอน ให้ลูกหลานมากะ แต่ทางใดกะมานอน ซั่นสิเฮ็ดไว้เฮ็ดหยัง ติดองค์ติดแอร์ไว้ ไผอยากเปิดก็เปิด จั่งซั่นแหละ เฮือนข้อย ข้อยก็อยู่ส่ำนี้ ลูกข้อยก็สองคน คันมาแล้วก็มาอยู่ อันนี้ก็บ่อยากให้เว้าว่าซั่นซะเด้อ เรื่องญาติพี่น้องมาเฮือนมาซานนี่ ทัวร์ลงข้อยขนาดเนาะ ช่องเจ้าน่ะแม่ใหญ่น้อย โอ้ มาแก้ข่าวให้ข้อยแม่ โพดอีหลีเนาะ แม่ใหญ่อันนี้ มาเว้าอยู่ช่องข้อยพี้ ข้อยจั่งเว้าสะดวกสำบายพี่น้องเอ้ย มาเว้าใส่โลด ข้อยก็ลืมได้ ข้อยก็เว้าไล่เลยมื้อวานนี่ ข้อยก็ลืม ทางนั้นก็เปิดกล้องไว้อยู่ ข้อยก็ลืมเลย เว้าไล่เลย บาดนี้ข้อยก็สิบ่เว้าหลายแหละ ช่องคนอื่น ข้อยก็สิมีสติขึ้นแล้วบาดนี้ ต้องเว้าอยู่ในช่องตัวเองแหละ ข้อยก็ลืมเนาะ บางเทื่อก็นั่งเว้าวับๆๆไปก็มันก็ลืมได้ ของเจ้าของช่องก็ลุกหนีแหละเนาะ มื้อวานนี่ เรื่องญาติพี่น้องมาอยู่มาพักมาเซาเฮือนซานล้านแปนเนี่ย บ่อยากให้เว้าเลยตัวนี้นะ เพราะว่านางบ่ได้อยู่นำข้อยประจำ เฮิงๆ เขาก็มาเทื่อหนึ่ง เดือน 2 เดือนเขามาครั้งหนึ่ง เขามากับผัวกับลูกเขาก็ได้ บ่อยากให้เว้าเลยตัวนี้นะ มันบ่สมควรที่จะมาเว้าดอก ยามข้อยไปพุ้นข้อยก็ไปเพิ่งเขา อาศัยเขา เขามาพี้เขาก็มาเพิ่งข้อย อาศัยข้อย เพิ่งพากันญาติพี่น้องนั่น แล้วก็บ่ยุบ่แย่แนวนั้นแนวนี้ดอก นิสัยของคนแต่ละคนมันก็บ่คือกัน ถึงสิแม่นสิออกแต่ฮูเดียวกันก็ตาม แล้วก็ ໂອ້ຍ ບໍ່ເວົ້າດອກ ເວົ້າຫຼາຍມັນຊິອັນນີ້ ເວົ້າພື້ນນິໄສໃຈຄໍນີ້ກໍເນາະ ບໍ່ຕ້ອງໄປປຽບທຽບກັນ. ນາງອ້ນເປັນແນວນີ້ ນາງມົນເປັນແນວນີ້ ຜູ້ນັ້ນເປັນແນວນັ້ນແນວນີ້ ມັນບໍ່ຄືກັນດອກຊຸມເຈົ້າເອີຍ ນິໄສນະເດີ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເວົ້າ. ມີແຕ່ວ່າ ຄັນມັກໃຜແລ້ວກໍເບິ່ງຜູ້ນັ້ນ ຕິເຕືອນເຂົາໃນຊ່ອງເຂົາ ເບິ່ງເຂົາຫັ້ນ ບອກເຂົາຫັ້ນ ເຕືອນເຂົາ. ຖ້າແມ່ນວ່າເຂົາບໍ່ຟັງບໍ່ ຫຼືວ່າເຈົ້າບໍ່ມັກໃນການທີ່ເຂົາ ຄຳເວົ້າຂອງເຂົາບໍ່ມັກແລ້ວເນາະ ເບິ່ງໄປແລ້ວ ບໍ່ຄັກແລ້ວນີ້ ບໍ່ຖືກໃຈກູແລ້ວນີ້ ບໍ່ຄັກແລ້ວ ຖອຍ ເລີກຕິດຕາມ ຖອຍອອກເອງ ເພາະວ່າເຂົານັ້ນຊິໃຫ້ເຂົາເລີກເຊົາ ບອກໃຫ້ເຊົາເຮັດບໍ່ ເຊົາອອກຈາກຢູທູບ ເຊົາອອກໂຊຊຽວນັ້ນ ບອກເຂົາບໍ່ໄດ້ດອກ ເພາະວ່າມັນຍັງມີລາຍໄດ້ຢູ່ ທຸກຄົນກໍຕ້ອງເຮັດເນາະ ບໍ່ໄດ້ໂຕນີ້ນະ. ແລະອີກຢ່າງເຮົາເຮັດຄລິບລົງໄປ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຜິດກົດຢູທູບອີ່ຫຍັງມາກມາຍ ແມ່ນລະວະ ມີແຕ່ເຈົ້າຂອງຫັ້ນຖອຍອອກໄປເອງໂລດ ເຊົາເບິ່ງ ເຊົາຕິດຕາມ ຄັນແມ່ນວ່າບໍ່ຖືກໃຈແລ້ວນີ້ ບໍ່ມັກແລ້ວນີ້ ຄຳເວົ້າຂອງນາງອັນນີ້ ອັນນີ້ ອັນນີ້ ນູ່ນນີ້ນັ້ນເນາະ ບໍ່ແມ່ນຊິວ່າສັ່ງສອນກໍພໍປະມານ ວ່າຊັ້ນຊະ ບອກຕັກເຕືອນພໍປະມານ ເວົ້າມຶງກູທູດາກ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ມັນກໍບໍ່ແມ່ນເນາະ. ຄົນເຮົາກໍໃຫຍ່ໆກັນແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນເດັກນ້ອຍ ມີສະໝອງ ມີຄວາມຄິດ ເຖິງແມ້ຈະບໍ່ໄດ້ຮຽນສູງກໍຄິດໄດ້ຢູ່ ຄຳໃດດ່າ ຄຳໃດເວົ້າມ່ວນ ຄຳໃດເວົ້າບໍ່ມ່ວນ ວ່າຊັ້ນຊະ. ຄົນໃດເວົ້າມ່ວນກັບເຮົາກໍເວົ້າມ່ວນຕອບ ຄົນໃດເວົ້າດີກັບເຮົາກໍດີຕອບ ຄົນໃດສັ່ງສອນເຮົາດີ ເຮົາກໍອອກມາຂອບພະຄຸນເປັນຢ່າງສູງ. ຄົນໃດດ່າປ້ອຍເຮົາ ບາງຄົນເຂົາກໍອົດບໍ່ໄດ້ ດ່າຊ້ຳຊອກຊ້ຳຊາກ ເຂົາກໍອອກມາເວົ້າແດ່ ເພາະວ່າຄົນເຮົາກໍມີຫົວຈິດຫົວໃຈເນາະ ມະນຸດ ບໍ່ແມ່ນໝາ ມັນໝາຍັງວ່າເວົ້າບໍ່ເປັນ ອັນນີ້ຄົນ ບໍ່ແມ່ນຊິວ່າ ຊຸມເຈົ້າເຮັດໂຊຊຽວ ບໍ່ວ່າເຂົາຊິເວົ້າແນວໃດກໍຕ້ອງຍອມຮັບ ເຂົ້າໃຈ ໂຕນີ້ຫາຍອມຮັບຢູ່ດອກ ແຕ່ສະເພາະບາງຄົນເຂົາກໍຍອມຮັບບໍ່ໄດ້. ຄືຂ້ອຍ ຄັນເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍໜັກຫຼາຍ ຂ້ອຍກໍຍອມຮັບບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍກໍອອກມາເວົ້າ ບາງເທື່ອເຂົາເວົ້າເກີນເດ້ສະ ເວົ້າເກີນໃນຄວາມຈິງຫັ້ນນະ ບາງເທື່ອເຮົາເຮັດຊະສ່ຳນີ້ກໍເກີນໄປຊະກວ່າຫັ້ນນະ. ຄືຢ່າງເຊັ່ນ ຄືມື້ວານນີ້ຂ້ອຍປະກາດຫາຄົນດີເນາະ ກໍວ່າຂ້ອຍຮີຄັນຮີຄ້ຽວຢາກໄດ້ຜົວແບບນີ້ນະ. ປະກາດຫາຄົນ ອັນ ຄົນທຳມາຫາກິນ ບໍ່ເຖິງກັບວ່າລ່ຳລວຍ ຄົນທຳມາຫາກິນ ຄົນຮູ້ຈັກເຮັດ ຮູ້ຈັກຫາຫັ້ນນະ ວ່າຊັ້ນຊະ ຮູ້ຈັກໜ້າທີ່ ຕ້ອງເປັນແນວນີ້ ແນວນີ້ ແນວນັ້ນ. ຜູ້ຍິງທຸກຄົນກໍຄວາມຄິດບໍ່ແຕກຕ່າງກັນດອກເດີ.
แต่มันก็หายาก คันมันบ่มี ข้อยก็อยู่ผู้เดียวข้อยเดี๋ยวนี้ บ่ได้คันปานนั้นเด้อ ผู้ใดคันก็ไปเอา คันแฮงก็เด้ ข้อยก็เว้าม่วนเว้าหัวม่วนนัวม่วนนำคลิปอิหยังไปจั่งซั่นแหละ แม่นว่าสิอยากได้ก็ดักกะด้อ คันอยากได้นะมันได้แล้ว ปะมื้อนี้เอามื้ออื่นโลด คันคนนั่นบ่เป็นตาสะแตกหั้นใด ว่าจั่งซั่นซะ แต่ก็คือเห็นนั่นแหละ ผู้ใดมากินก็ ผู้ใดมาก็ข้อยเบิ่งลักษณะแล้วนี่ก็มันบ่คือ ก็แค่มานั่งกินซื่อๆ นำข้อยซื่อๆ ข้อยสิไปนำบ่ สองต่อสองนั่น บ่มีดอก ข้อยก็มีหัวคิดคือกัน มากินเทื่อหนึ่งกับทั้งแม่ทั้งน้องทั้งอะหยังเต็มเฮือนอื่นๆ ข้อยบ่ไปนำสองต่อสองเด็ดขาด เบิ่งแล้วมันบ่คือ มันบ่ทรง แล้วข้อยก็บ่ได้สนใจ ผู้ใดมาเล่นนำก็เด้ บ่แม่นว่าไปมั่ว ไปเล่นกับผู้ชายผู้นั้น ไปเล่นกับผู้ชายผู้นี้ ถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งจั่งซั้นจั่งซี้ สถานหนึ่ง อันนั้นมันก็เป็นตาคันอยู่ดอก เว้าแบบนั้นเนาะ โอ้ หันนี้เด้ กูเห็นอยู่นี่ มึงไปกับผู้นั้นผู้นี้เด้ มึงถ่ายคลิปลงนี่ จั่งซั้นจั่งซี้นะ พอเว้าให้ข้อยอยู่แนวนั้น อันนี้มากินยามใดข้อยก็เอิ้นมาเฮือนมาซาน ข้อยบ่ได้ไปทั่วทีปทั่วแดน คันไปนั่งอยู่ห้องอยู่ฮ้านอิหยัง ข้อยก็เอาหมู่เอาคู่ไปนำ ข้อยบ่แม่นว่าข้อยสิไปอันสองต่อสองกับเขา ต้องเข้าใจกันแหน่ เห็นว่ากับแม่ญิงนำกันก็สิเว้าใส่ข้อยคักหลายเถาะ โอ้ย เอา ส่ำหั้นแหละ เว้าหลายเพิ่นสิซังข้อยอีกซะแหละ ส่ำนี้ก็ซัง 50% แหละเนาะ ไปละเด้อ ขอมกขอบใจที่เข้ามารับชมจ้า